ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่มาร่วมงานคนหล่อ
ครับ ใช่ก็
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะคุณ
เราหล่อแค่ไหน
คือ
ใครหล่อ
หล่อมากๆหรือแบบอันตราย
ใครคุณหล่อมากๆอันตรายอ่ะพี่เอิร์ธมา
หล่อแบบไหนอธิบาย
เริ่ม
คนอื่น
อ่
ไม่หล่อ
ไม่ใช่
า
หล่อทุกคนหล่อหล่อ
ผม
รอ
ใครหล่อมากๆไงใครหล่อมากๆอ่ะ
ทุกคนครับ
แต่ละคนหล่อแบบไหนหล่อแบบไหน
ไล่ให้นิยามตัวเองแล้วหล่อคุณหล่อแบบไหน
เอารอแบบไหนพี่เอิร์ธ
หล่อแบบสายเข้ม
อ่า
เออ อ่ะมิกอ่ะแล้ว
สายเข้มแต่ติดตลก
อ่า
อ่ะมิกว่าจะยอม
โอเค สายคั่วอ่อนแล้วกัน
อ่
อ่า
ไปฉีก
า ไปสิจะมีกาแฟละ
แบบ เปรี้ยวเปรี้ยวท้ายนิดนึงเปรี้ยวนิดนึง
อ่างั้นผม
อ่ะคาดหวังแล้ว
ก็คั่วกลิ้ง
อร่อย
อุ้ยโอ้
แบบ ใต้ใต้ใต้
แต่
เออไป
ใต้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 
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งครับ
อยากหล่อแบบมีเพื่อนคบเยอะๆครับ
อ่า
ไม่เราพูดจริงเพราะเมื่อกี้นั่งคุยกับ
PERSES PERSES
PERSES ครับแล้วก็ คุณพาเวล
เออ
ครับแล้วก็หลายๆคน
เก่งน้ำปิงอะไรเงี้ยใช่ค่รับแล้วก็
ใช
ก็
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเขาน่ารักกันทุกคนเลยเนาะหมายถึงว่า
คือวันนี้คือกลับมาเอาเพื่อนอ่ะ
ใช่
ใช่
งานส่วนงานแต่กลับมาเอาเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ได้มาทำความดีด้วย
มาทำความดีด้วยแล้วก็มา
มาเอาเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาสังคม
พี่อยากให้มิกลอง collab น้ำปิงดู
เมื่อกี้จังหวะแรกที่เดินเข้าไปหากัน พี่ฟังคลิปเสียงน้องด้วยนะ
เออ
แล้วน้ำปิงพูดมาเล่นกับหนูไหมครับพี่
เออ
ไหนเราฟังคลิปแล้วเราได้อะไรกลับมา
เราได้อะชีเสิร์ฟเดี๋ยวประมาณ3 รอบละ
อ่า
จบแค่นี้เหรอเขาพูดยาว
เขาพูดยาวอ่ะเดี๋ยวเราต้องลองไป
ชีวัดชีตก
collab กันดูก่อน
คือชอบในไวรัล
เราชอบแล้วก็คุยกับเก่งนานมากเลยเมื่อกี้แบบว่าน้องพูดชื่อคนหลายคนมากแล้วผมรู้จักหมดเลยอ่ะ
เขาเป็นคนเหนือเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เลยแบบ
ใช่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 
ครับ
อ่ะ
ฮะ
ซีรีส์ของพวกคุณเป็นยังไงคะ
ครับก็สั่งเลิฟนะครับก็ เรามี Final EP นั่นแหละ
ไปเล่า EP Fan Meeting
ใช่ครับก็ขายบัตรในวันที่
ครับ
8 นี้นะครับเวลา 10 โมงเช้าทาง Ticket Major แล้วเรามาเจอกันวันที่
24 มีนาคมครับ
ครับผม
จะขายหมดเมื่อไหร่นะคะ
ที่ไหนฮะ
สยามภาวลัย
จะเสิร์ฟจะตกจะไปยังไงบ้างคะ
จะตบให้แฟด
มาแล้วเว้ย
ส่งไปฟันเลยเหรอ
บอกเลยว่า fan meet Final EP คือที่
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 นี่
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนไม่รู้แล้วตอนเนี้
ที่
สยามภาวลัย
ยเฮ้ยแ
สยามภาวลัย
แต่อะไร
ต่ไม่ได้มีแค่ผมนี่เขาก็มีที่ไหนนะพูดไปพูดไปพูดไปมีที่ไหน
ฮะ ฮะฮะมีที่
พัทเลิกเปล่า
อะไรนะ ฮะฮะอะไร
ยังเหรอยังเหรอ
อะไร
ยังเหรอยังเหรอ
มี
มีเอาไป
เราติดตามครับมีเราติดตามครับ
เรารู้ไหมว่ามีไมค์อยู่ตรงหน้าพวกคุณ
ได้ยินหมดแหละ
ใช่ครับก็ของพวกเราเป็น
ก็
The Heart Killer ครับก็เป็นทัวร์นะใช่ครับใช่ครับ
ครับใช่ใช่ครับแล้วก็งานใหญ่ของเราครับLove Out Loud ครับงานประจำปีครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ใช่ ก็
อ่ะ
อะไรนะ
ยังไงคะ
อ๋อก็จริงๆแล้วคือบัตรที่หน้างานโซเอาแล้ว แต่ว่าเรามียังมี live streaming อยู่ครับผมถ้าเกิดใครสนใจอยากดูพวกเราเนี่ยก็ไปซื้อ live streaming กันได้ครับ
ใช่ครับ
มัน happy แค่ไหนเพราะว่าเป็นการที่ขายบัตรแบบเดียวหมด
อืมโอ้ย
รวดเร็วมาก
2 ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมง
ถูก
เพราะจริงๆเขา
ใช่
เออ
จะขายบัตร2 วันใช่ไหมตอนนั้นแต่ว่าอีกวันหนึ่งไม่
ครับ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่ได้ขายแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าวันนั้นที่เรา
โอ้แฟนๆร้องไห้นะ
เดินสายสัมภาษณ์กันอ่ะ
ใช่ครับก็เป็นวันขาย
อ๋อ
ใช่
พอดี
ใช่ก็
มันขายพอดีแล้วก็โหดีใจมากครับ
ใช่ฮะ
ครับ
อ่ะ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันซื้อบัตรครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับตอนนี้มีเป็นออนไลน์สตรีมมิ่งนะครับ
live streaming ใช่ครับ
เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
เตรียมอะไรไว้บ้างครับ
ผมเลือกเพลงไปแล้วครับ
ครับ
อ่ะเลือกเพลงไปหมดแล้ว
ใช่เลือกเพลงกันแล้ว
ใช่
เป็นไงล่ะไม่เจอแป๊บเดียวเป็นไงล่ะเจอ
อ่าเอาล่ะ
นะ
หมดละ
เออ
ไม่เจอ2 วันเองนะ
เออ
ลุ้นลุ้นลุ้น
จากที่สมกรรมการวันนี้เลือกเพลงเรียบร้อยแล้ว
เออ
ครับ
ทำกรรมการบนเวทีวะ
มันเป็นอีกงานหนึ่ง
อ่า
อ่าก็ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
แต่
สามารถรวมกันได้ไหมสี่คนนี้ถ้ารวมอยากให้จัดหนึ่ง
collab เหรอ
เพราะอะไร
แล้ว collab
อ่ะ
collab กัน
ถ้าเราสี่คน collab กันจะเป็นเพลงแนวไหนดีอะ
สมมติให้ collab เป็นแนวไหนดี
จะเป็นเพลงไหนดี
โห เท่เลยครับ
ยังไงครับ
ผมว่าภาพลักษณ์พวกเราสี่คนเนี่ยเท่มาก
คือเอางี้
รวมกันจะมีแต่ความเท่
คาราบาวอ่ะผมว่าต้องเข้าแล้วอ่ะคาราบาวเลยอ่ะจริง
อ่า
ได้จริง
มีขันรัวเขาตะโกน
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่ครับ
อ่ะ
หนูที่เขา
เท่เอาด้วย
เพื่อนผมนี่
ผมฟังผมฟังครับ
จะไปให้สุดขอบฟ้า
คนเก็บฟืน
อ่า
คนเก็บฟืนอะไรเงี้ยโอ้ย
ชาวนางูเห่าเงี้ย
อ่า
ใช่ผมฟัง ใช่หนุ่มเบาสาวปานใช่ครับ
อ่า
เรือรักกระดาษนี้
เออเรือรักกระดาษไปอีก
อะไรนะ
เรือรักกระดาษ
เรือรักกระดาษ
โอ้
พงศิษฐ์คัมภีร์
ครับ
เออ
เฮ้ยพวกผมเออใช่แต่ว่าจะว่าไปพวกเราฟังแต่เพลงเก่ากันจริงๆแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็น T-pop อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เป็น T-pop
อ่า
รุ่นเก่าแล้วกันครับ
โอ้โห
หมายถึงว่าแบบฟังเพลงสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับเป็นเพลงแบบเป็นเพลงที่พวกเราเติบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า มันโชว์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเสิร์ต LL ของเราเนี่ยมันจะมีช่องที่หลากหลายให้ทุกคนได้เลือกสรร
ใช
เลือก่สรรเลยเหรอ
ให้เลือกสรรแต่ละ part แต่ละ part อะไรอย่างงี้
ใช่
อ่ะสิ่งที่เมื่อกี้บอก
เคยเห็นว่าตังบอกว่าอยากร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
อันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเปลี่ยนใจแล้วครับ
วันก่อนบอกฉันลูกทุ่งวันนี้เปลี่ยนอีกแล้ว เอาเปลี่ยนอีกแล้วยังไง
เราก็เออ ปรับไปตามเขาเรียกว่าอะไรครับจริงๆเราอยาก set theme ขึ้นมาแหละหมายถึงว่า เราก็จะพยายามหาอะไรที่มัน blend กันแล้วมันลงตัวที่สุดเข้าด้วยกันครับใช่
ครับ ซึ่งตอนนี้
แล้วก็จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเออ
แล้วพี่เฟิร์สยังไงคะได้ไหมคะ
วันก่อนครับไม่ใช่วันก่อนเมื่อวานครับ เมื่อวานเขาตามบอกว่าจะร้องจะไปสุดขอบฟ้า
เออดี
ผมชอบมาก
แล้วผมก็แบบ
ผมชอบมากใช่ครับ
ขอกลับไปฟังแป๊บนึงนะ
อ่า
ขอฟังอุ้ย ก็โอเคนะเพลงดี
แป๊บนึงนะเราไม่คิดจะแย้งเลยเหรอ
ลองฟังดูก่อนครับลองฟังดูก่อน
อ๋อ
แล้วก็มีท่อนแรปอะไรอย่างของไทเทเนียมครับแล้วก็อุ้ยแอบยากเหมือนกันนะก็คิดว่าทำได้แต่พอมาวันนี้มาถามข้าวตังเราเปลี่ยนใจแล้ว
ไอ้ที่เราแล้วคืออยากเขาเปลี่ยนใจเราจะยังไงอ่ะ
ได้เลยครับข้าวตัง ข้าวตังอยากร้องอะไร
แต่เมื่อกี้บอกว่า list เพลงแล้วนะ
ครับ
เมื่อกี้บอกว่า list เลือกเพลงแล้วไม่ใช่
list แล้วครับ
เลือกแล้วเลือกแล้วครับเลือกแล้ว
เลือกเพลงไว้แล้ว
คุยกันเมื่อเช้าแล้วจบนะครับตอนนี้
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือเลือกแล้วครับใช่ใช่คิดว่าเลือกแล้วนะครับ
แล้วฝั่งนู้นนะคะเต้นเต้นฉ่ำไหม
เฮ้ยก็ไม่รู้สิจริงๆก็โชว์เต้นมาทุกปีแหละปีนี้อาจจะเปลี่ยนแนวก็ได
อาจจะนิ่งๆมาก้ก็ได้
อ่า
เอออาจจะแบบ keep cool
เอ
อะไรเงี้ยครับ
อ อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละ
เดี๋ยว
ฮะ
ถามไปถามมิกก่อนมันจะได้กี่โมง
เอางี้
ฮะจะนิ่งกี่โมง
ผม
เมื่อไหร่จะนิ่ง
ไม่ อะไรกันมาเนี่ยฮะ
เมื่อไหร่จะนิ่งอ่ะ
ก็แต่ ไม่พูดอะไรเนี่ยจะพูดอะไรต่ออ๋อแต่จริงๆปีนี้ก็อยากจะลองทำอะไรที่มันแปลกใหม่ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนเห็นคู่เราก็จะนึกเป็นสองแบบเลยไม่โจ๊ะไปเลยก็เพลงแบบแนวละครเวทีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าครั้งใช่ดราม่าละครเวทีไปเลยครั้งนี้ก็อาจจะอยากลองเปลี่ยนดูแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองดูจริงๆว่ารอบเนี้ยเราจะไปทิศทางไหน เออ
เป็นเวไหน
เออเออเออ
ไปสุดทางไหน
อ่ะจบ
เขากำลังถาม จะไปอยู่ที่
ไปสุดทางไหน
ไปสู่ทางไหน
ตรงไหน
เออไม่อยู่ตรงไหน
อ๋อไปสู่ทางไหน
ไปทางไหนดีกว่า
อ่ะ
อะไรวะ
แค่
สิ่งที่อยากถามก็คือหมาแก่คืออะไรอ่ะพี่เฟิร์น
ครับ
หมาเก่าหมา
หมา
หมา
เก่า
เออหมาเก่าคืออะไรอ่ะหมาเก่า
เก่าหมาแก่
ลูกคนฝากมาถามมาเก่า
หมา
เออ
หมาแก่น่าจะเป็นข้าวตังครับ
โอ้
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
โอ้โห โอ้โห
ไม่เกี่ยวกันนะ
ชี ชีเสิร์ฟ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 
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออันนี้ไม่
มันเป็นอ๋อมันเป็นไอ้นี่ครับมันเป็น
คนฝากถามมา
topic ที่คุยกันสนุกสนุกครับว่าเป็นแบบเฟิร์สเป็นหมาเก่าที่รอคอยข้าวตังกลับมารักกันอยู่นะ
เอ
อะไรอย่าง
ทำไม
อ
นี้ครับ
อ่ะเราเลิกรักเขาแล้วเหรอ
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดว่าเลิกรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเออคนก็แซวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบทำหน้าแบบหน้าจ่อง
แซวกัน
เออ
เพลงของเขา
ใช่ผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว
แล้วฝากบอกอะไรเนี่ยเราได้ยินเพลงที่เขาตัดพ้ออะไรอยากบอกอะไร
ใช่ครับ เออ ก็
มีอะไร
ก็ <laughs> ก็ ครับก็ดีใจจริงๆเขาร้องให้ฟังหลายรอบแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเขาจะไปร้อง
ผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกัน
ต่อ ต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
ไม่อะทำไมอยู่ๆถึงไปร้องขนาดนั้นน่ะ
ก็พวกพี่ชวนคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเพลงนั้นมันก็เลยแบบ
อ๋อแล่นเข้ามา
ผุดเข้ามาใช่
อ๋อแรกเข้ามา
เป็นเพลงที่เขาชอบสมัยเด็กๆใช่ครับ
ใช่
แล้วฝั่งนู้นมีแมว
ฮะ
เก่ามีไหมฮะแมวเก่า
แมวเก่า
มี
จริงปะ
จริง
ยังไงไหนจริง
แมวเก่าคืออะไร
มองตากันอีกแล้ว
อะไร แมวอ๋อแมวเก่าอ๋อผมนี่เป็นแนว
แมวเก่า
อะไร
เพลงแนวเก่า
แมวเก่า
โอ๊ย
เขา
ๆแมวเก่าไหมล่ะ
เป็นหมาเก่าไงเราเป็น
เอ
เราแมวเก่า
อ
เป็น
ไหม
แมวเก่าเก่า
แมวเก่าไหม
แล้วเราแมวเก่าไหมเอาดีๆ
ไม่รู้อ่ะ
แต่แน่ๆเราแมวแก่
โอ้โห
อายุเท่ากันหมดเลยตรงนี้
โอ้โห
เพราะว่าเราเตรียมมานานแล้ว
ใช่ แมวเราโตมาหลายขวบปีละ
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีการง้องอนบนเวที LOL ไหม
ครับผม
ว่าจะมาแมวแก่มา เราขนาดเนี้ย
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
เหนื่อยแล้ว
สู้ๆนะครับ
ทำงานต่ออะไรล่ะ
สู้ๆนะครับทุกท่าน